อยากติดตั้งเบรกอะครับ ติดแบบไหนดีตัว สิบแปด แซด หน้า หก หลัง สี่ ขาที่เป็นตรงรุ่น มันคาดเคลื่อนสักมิลหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ไม่ให้อภัย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป test drive กัน ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับรถโล่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ผมแค่เหยียบประคองนะ เดี๋ยวผมให้ดู feeling นะ รถมันดึงอย่างนี้เลยนะผู้ชมครับ นี่แค่เหยียบเบาๆนะ รถอยู่ในเลน ไม่สะบัดไม่หนีไปไหน มันอยู่ในเลน ดีกว่าเดิมแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับเฮียรีวิวนะครับ เรื่องเบรก high performance ตอนนี้อยู่บนรถ Mazda CX-5 หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป test drive กัน ก่อนอื่นท่านผู้ชมครับใน Mazda CX-5 เนี่ย สังเกตนะครับว่าของเดิมนะครับปั๊มหน้านะครับไว้หยุดรถปั๊มหลังจะเป็นเบรกไฟฟ้า pot เดียว ตอนนี้เราใช้เป็นหน้า หก หลัง สี่ เป็นตัว สิบแปด แซด ปั๊มซีลยางลูกสูบของแท้ทั้งหมด overhaul ทำสีใหม่ทั้งหมดเลย ต้องบอกก่อนในทุกคลิปนะครับ ตอนนี้อยู่ในระยะ run-in นะครับ ผมจะไม่ได้เบรกหนักอะไรขนาดนั้น แค่เบรกแล้ว test ทดลองนะครับ ส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ เบรกหลังติดตั้งแล้วนะครับ ขาที่เป็นตรงรุ่น จาน hub ตรงรุ่นไม่มีสั่นไม่มีสะเทือนไม่มีเคลื่อน ไม่มีเสียง ตอนนี้เราขับอยู่เรื่อยๆบนถนนนะฮะหกสิบเจ็ดสิบนะฮะจังหวะที่เราจังหวะที่รถคันหน้าเบรกแล้วเราแตะเบรกแบบนะครับ จังหวะที่เข้าซ้ายออกขวานะครับ แล้วเราจำเป็นจะต้องใช้เบรกหรือหยุดชะลอเพื่อจะเข้าซ้ายหรือออกขวาแบบเนี้ยนะฮะจังหวะที่เข้าอย่างเงี้ยก็มีความสำคัญแล้วก็ทำให้เรารู้ feeling การขับขี่ได้อย่างแตกต่าง เอาแค่เราขับบนถนนทั่วๆไปแบบเนี้ยไม่ได้ใช้ความเร็วมาก จังหวะที่เราแตะเบรกขาเราแตะเบรกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสัมผัสได้ทันทีว่า จังหวะที่เราขาแตะแป้นเบรกเนี่ยรู้สึกมันแน่น กว่าเดิม นะครับ หนักกว่าเดิมนุ่มด้วยนะครับ นุ่มแบบแน่นๆนะท่านผู้ชมไม่ใช่นุ่มจมลึกนะ นุ่มแน่นหมายความว่าจังหวะที่เราแตะเบรกเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเบรกมันเลีย จังหวะที่เบรกเนี่ยเข้าไปเรารู้สึกว่าผ้าเบรกเนี่ยเวลามาแตะสีจานเบรกปั๊มทำงานเนี่ยเวลาดันลูกสูบเข้าไปเนี่ยดันผ้าเบรกเข้าไปปุ๊บเนี่ยดีว่าเฮ้ยมันแน่นเท้ามากขึ้น แล้วจังหวะที่เราค่อยๆเหยียบเบรกแล้วเจาะลึกเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหเราจะรู้สึกทันทีว่ารถเราเริ่มหยุดแล้วแบบหยุดแล้วมันดึงรถให้เป็นอย่างดีเขาเรียกว่าจังหวะที่ดูดครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณ เก้าสิบ ลงสะพานเราแตะเบรกเนี่ยครับ ปั๊มด้านหน้าหก pot ด้านหลังทำงานสี่ pot มันคือมันหยุดทั้งคันรถไม่มีสะบัดรถไม่มีเสียอาการ อันนี้ผมเอาร้อยหนึ่งนะขึ้นสะพานนะครับท่านผู้ชมอ่าโอเค ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับรถโล่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้ผมแค่เหยียบประคองนะเดี๋ยวผมให้ดู feeling นะ รถมันดึงอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมครับ นี่แค่เหยียบเบาๆนะนะครับ ซึ่ง เนี่ยนี่คือการ test drive เสียงซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ ขาติดตั้งตรงรุ่นทั้งหมด และนี่คือความสำคัญที่จะต้องใช้ขาตรงรุ่น ความสำคัญที่ใช้ขาอลูมิเนียม เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้า hub กลางเป็นการสั่งผลิตเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เป็นชุดติดตั้งของ iHub เพราะทุกอย่างซ้ายขวามันสมมาตรหมด จังหวะที่เราเบรกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับดึง <laughs> ท่านผู้ชมดูนะครับรถอยู่ในเลนไม่สะบัดไม่หนีไปไหนมันอยู่ในเลน ความสำคัญมันต้องแต่ขาไม่ว่าจะขาซ้ายขาขวาจานซ้ายจานขวาหน้าหลัง มันคาดเคลื่อนสักมิลหนึ่งก็ไม่ได้นะครับไม่ให้อภัย คาดเคลื่อนสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ไม่ได้ฉะนั้นหมายความว่าซ้ายขวามันต้องสมมาตรกันเพราะรถมันมาตรฐานซ้ายขวามันสมมาตรกันทั้งหมดอยู่แล้ว และนี่คือความสำคัญต้องติดตั้งชุดติดตั้งที่เป็นตรงรุ่นของแบรนด์ iHub ท่านผู้ชมครับอันนี้ผมบอกแล้วนะว่าอยู่ในระยะ run-in จังหวะที่เหยียบเบรกก็ทำให้รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยโอ้โหฝากชีวิตแล้วความมั่นใจไว้กับคันนี้ได้ทันทีเพราะว่าเหยียบแล้วรู้สึกได้ทันทีว่าเฮ้ยรถมันดูดมันหนึบมากๆแล้วถ้าจานกับผ้าพ้นระยะ run-in แล้วนะครับพอมัน burn ไปแล้วเนี่ยนะครับ จังหวะเบรกมันจะดีกว่านี้เยอะนะครับเนี่ยฮะดูฮะเนี่ยจังหวะที่รถติดแบบเนี้ย จังหวะที่เราเหยียบเบรกนะเอาแค่ผมแค่แค่กระแทกแค่นี้นะรู้สึกได้ทันทีเลยว่ารถมันดึงและดึงอย่างมีประสิทธิภาพดูดอย่างมีประสิทธิภาพท่านผู้ชมครับเพราะมันมีส่วนสำคัญหลายๆอย่างปั๊มจะต้องเป็นของแท้ปั๊มจะต้องสภาพใหม่ไม่เยินไม่ถูกการใช้งานมาแบบจนเยินนะครับ ตัวชุดติดตั้ง hub กลางขา radial mount และสำคัญอยู่ที่ว่าร้านรับประกันให้คุณได้เท่าไหร่นะครับคุณบอกจานแท้โอเคจานแท้แบรนด์ดังตัดทำ hub กลาง ร้านกล้ารับประกันจานสั่นตลอดอายุการใช้งานไหมอันนี้สำคัญมากๆนะครับฉะนั้นชุดนี้เนี่ยผมเลือกให้เลยนะครับชุดติดตั้งแบรนด์ iHub จาน high carbon ทนความร้อนสูงจานหน้าจานหลังขาหน้าขาหลัง radial mount หน้าหลัง hub กลาง เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ของ iHub อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับโดยเครื่องจักรผลิตออกมานะครับคอมพิวเตอร์ผลิตออกมา มาตราซ้ายขวาโอ้โหเป๊ะทั้งหมดอยู่แล้วจะสวยแค่ไหนจะเต็มแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ ท่านผู้ชมโอ้โห อย่างที่บอกจริงๆนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ cx-five อยากติดตั้งเบรกนะครับติดแบบไหนดีจะติดคู่หน้าอย่างเดียวดีไหมหรือจะติดหน้าหลังเลยเอาเป็นว่า feeling การขับขี่เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าแตกต่างจากของเดิมมากเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยของเดิมเนี่ย pot จำนวนน้อยจานเล็กและข้างหลังเป็น pot เดียวเบรกไฟฟ้าคราวนี้ท่านผู้ชมมาดูเลยครับด้านหน้าเราจัดเป็นปั๊มหก pot ทำสีใหม่ปั๊มแท้ท่านผู้ชมดูจานแล้วดูปั๊มนะครับเต็มล้อมากๆการใช้งานก็แบบสุดยอดคนมองโอ้โหคนนี้แต่งรถเป็นว่ะเพราะจานเราจัดให้ขนาดสาม แปดสิบ ข้างหน้านี่เต็มวงล้อคุณดูแล้ว ตัวปั๊มเบรกนี่ชิดล้อครบเลย hub กลาง limited นะครับ สั่งเป็นทำสีทอง ไปดูข้างหลังกัน หน้า หก หลัง สี่ คือตัวนี้ครับ สี่ pot เป็นตัว สิบแปด Z เหมือนกันที่เอาไว้หยุดรถ และด้านหลังเนี่ยผมจัดเป็นจาน สามแปดศูนย์ เหมือนกันข้างหน้านะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าตัวเบรกเนี่ยครับจะเต็มวงล้อเหมือนด้านหน้าเลย และมีเบรกไฟฟ้าเพิ่มเข้ามา ดีกว่าเดิมแน่นอน และเบรกมือไฟฟ้าที่แยกมาเป็น pot เดียวเนี่ยก็ใช้งาน parking กับ hold brake ก็คือใช้จอดรถเหมือนเดิม ข้างหลังจะต้องทำเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะปั๊มเบรกไฟฟ้าเดิมเนี่ยจานข้างหลังมันจะบางมาก พอเราเปลี่ยนมาเป็นเบรกไฟฟ้า จานด้านหลังเนี่ยเราจะขยายใหญ่ และมีความหนาได้ถึง ยี่สิบแปด มิล จากของเดิม จานบางเบรกจะต้องใช้ผ้าเบรกและจานหมดเร็ว มีคำถามว่าแล้วจานใหญ่ขนาดนี้หน้าหลัง และน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมากไหม ส่วนใหญ่แล้วเปลี่ยนพวกนี้เข้าไปเนี่ยจานเบรกและ hub กลางเป็นอลูมิเนียม ตัวปั๊มเองทั้งหมดเนี่ยรวมกันเลยเนี่ยน้ำหนักจะเบากว่าหรือหนักกว่าเพียงไม่กี่โล แต่มาแลกกับในเรื่องของความปลอดภัยไม่ได้เลย ความปลอดภัยนั้นสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ได้หนักกว่าเท่าไหร่ และบางรุ่นที่ผมทำรีวิวไป ติดตั้งไปเบากว่าเดิมด้วยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้ cx-five อยู่ ลองพิจารณาดูครับ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่แน่ใจควรจะเปลี่ยนแบบไหนดี ลองทักเพจเข้ามาครับ เดี๋ยวแอดมินของผมนะครับ มือขวาผมเองนะครับ จะประสานงานติดต่อนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ลูกค้าเข้ากลุ่มไลน์คุย direct กับผมโดยตรงเรื่องเบรกสำคัญมากๆ ติดทั้งทีนะครับ ติดให้ดีไปเลยดีกว่าไหม ทางศูนย์บริการของเรานะครับเฮียรีวิวยินดีให้คำแนะนำปรึกษาฟรีครับท่านผู้ชมครับ